ต่ายชุติมาเสียงสั่นเผยสาเหตุที่ไม่ยอมตกลงแต่งงานกับหนุ่มคนใหม่ จากกรณีที่ต่ายชุติมาได้ออกมาเปิดใจสั้นๆในรายการแย่งซีนปิดประตูรักรีเทิร์นทิมพิธา อย่างแน่นอนซึ่งถูกถามคำถามว่าเรื่องหัวใจปกติดีมีคนเข้ามาจีบไหม โดยต่ายก็ได้เล่าว่าปกติจะเป็นคนไม่ค่อยมีใครจีบถ้าจะคลิกกันก็จะอยู่ที่ความโฟลว์ในการคุยด้วย อย่างสมมุติว่าเขาเป็นคนดีมากหล่อมากรวยมากแต่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรก็ไม่คุยนะ มันต้องรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะคุยอยากจะรู้จักเขามากขึ้นมันก็จะคุยไปเองมากกว่าเรื่องสเปคไม่เชิงว่ามีแต่ถ้าเจอแล้วชอบก็ใช่เลย เรื่อง plan การแต่งงานในอนาคตคือจริงๆก็มีคนขอแต่งงานแล้วนะแพรรี่รีบแซวขอดูแหวนหน่อยค่ะ ใช่ที่ใส่อยู่ไหมก็คือผู้ชายขอรอแต่งงาน ก็อะไรประมาณนั้นค่ะนานหรือยังก็ไม่นานประมาณปีที่แล้วค่ะคุกเข่าไหมก็คุกค่ะแหวนที่ใส่อยู่นิ้ว นางข้างขวาจริงๆมันผิดไซส์เลยมาใส่ข้างขวาแทน ล่าสุดมาร่วมรายการซุปตาพาตะลุยที่มีนิกกี้ณฉัตรเป็นพิธีกรในช่วงหนึ่งของรายการ นิกกี้ถามถึงเรื่องมีหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานจริงไหมต่ายยอมรับว่าจริงพอถามว่า say yes ไหม ต่ายบอกว่าก็บอกดูดูกันไปก็เสียดายเหมือนกันนะที่ไม่ได้ say yes ตอนนั้น นิกกี้ถามอีกว่าผู้ชายคนนี้คุยกับพี่มาสักพักแล้วเหรอต่ายบอกว่าก็หลายปีแล้วนะ นิกกี้พูดว่าตอนเขาคุกเข่าก็นึกว่าจะตอบตกลงต่ายบอกว่าก็ขอดูก่อน เออนี่ก็ไม่มีใครสั่งใครสอนว่าถ้าคนขอแต่งงานก็ตอบตกลงไปเลยค่ะทุกคน นิกกี้ถามว่าทำไมตอนนั้นไม่ตกลงไป ต่ายตอบก็ตอนนั้นไม่แน่ใจไงรู้สึกว่าครั้งที่สองมันต้องชัวร์ ครั้งที่สองมันต้องคิดเยอะแล้วอ่ะก็เลยคิดเยอะแค่นั้นเอง